คุณผู้ชมเคยรู้สึกแบบเวลาตังหงิดตังหงิดไหมแบบเหมือนเอ๊ะเอ๊ะว่ารู้สึกมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเรา หรืออาจจะสังเกตเห็นสายตาใครบางคนว่าเหมือนเหมือนจะกำลังหาเรื่องเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คืออย่างนี้คุณผู้ชมมีชายคนหนึ่งอายุ ห้าสิบห้า ปี นั่งดื่มยาดองกับเพื่อนอยู่ดีๆ มีวัยรุ่นมาขอเงินนะคะ แต่พอไม่ได้แกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนแบบตังหงิดตังหงิดกลัวโดนทำร้าย ก็กลัวว่าวัยรุ่นเนี่ยจะโดนทำร้ายเลยตั้งกล้องไลฟ์ไว้คุณผู้ชมปรากฏว่าโดนยกพวกรุมทำร้ายจริงๆนะคะชิงมือถือแล้วก็เงินสดไปค่ะ
ผมกำลังถูกทำร้ายร่างกายที่สองร้อยปีรังสิตฮะที่ สถานีรถไฟนะ นี่ครับมาแล้ว หยุดนะ หยุดนะ หยุดนะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมถามว่าทำไมได้ช็อตเด็ดแล้วเจ้าตัวแบบไลฟ์เองเก็บหลักฐานเองด้วยตัวเองแบบนั้นเพราะอาการที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าตังหงิดเนี่ยแหละนะคะคุณผู้ชมเอ๊ะมันตังหงิดตังหงิดอะนะนายสุชาติค่ะอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นคนขับรถแท็กซี่มีลางสังหรณ์ว่าตัวเองเนี่ยจะถูกทำร้ายก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาไลฟ์เก็บไว้เป็นหลักฐานเลยในที่สุดเอ้า ถูกกลุ่มวัยรุ่นตามทำร้ายจริงๆเห็นไหมคะพอเขาพูดแป๊บเดียวเนี่ยผมกำลังจะถูกทำร้ายแล้วก็โดนเลยเนี่ยคุณผู้ชมคะนายสุชาติพยายามวิ่งหนีสุดชีวิตแล้วแต่หนีไม่รอดนะคะถูกกระทืบจนสลบลงไปเหตุการณ์เกิดบริเวณหน้าร้านยาดองใกล้กับจุดกลับรถทางเข้าสถานีรถไฟรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีหลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็อยู่ในสภาพใบหน้านี่บวมปูดไปหมดค่ะอุ้ยมีแผลถลอกด้วยนะคะดวงตาก็เขียวปูดช้ำ เขาแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แล้วก็เล่าว่าก็นั่งดื่มยาดองในร้านกับคนรู้จักอยู่นั่นแหละมีวัยรุ่น สามถึงสี่ คนก็จ้องมองมาที่ผมตลอดเวลาผมรู้สึกไม่ดีแล้วตอนนั้นก็ไลฟ์ เฟซบุ๊ก ไว้แล้วก็ถูกวัยรุ่นในร้านยาดองมารุมทำร้ายจริงๆแล้วชิงโทรศัพท์มือถือและเงินสดของผมไปอีก สองพัน บาทแล้วก็หลบหนีกันไปเลยค่ะ
ทำไมทำไมเขาจึงมาทำร้ายลุงเพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่ทราบอ่ะตอนนั้นอ่ะเขาจะคอมเมนต์เรื่องอะไรเราก็ไม่ทราบอ่ะผมก็ไม่ไม่ทราบแล้วก็ไม่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
แล้วทำไมเอาเขาถึงเอาเงินลุงไปอะ
อืม
อันนั้นผมก็ไม่ทราบอ่ะว่าคือ ก็เท่าที่รู้ก็ถูกทำร้ายร่างกายพอสลบไปก็ถูกเอาเอาเอาเงินไปเอาเอ่อโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์
เออมัน คุณผู้ชมคะ ชุดสืบสวนก็เชิญนางสาวปลานะคะอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นหญิงให้บริการอยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะมาให้ปากคำก็ให้การว่า เธออ้างว่าผู้เสียหายมาขอซื้อบริการเธอ สองพัน บาทแต่เธอปฏิเสธทางผู้เสียหายก็กลับไปนั่งดื่มยาดองต่อจากนั้นก็ ได้ยินเสียงผู้บาดเจ็บทะเลาะกันกับเพื่อนของเธอที่เป็นผู้หญิง ไม่นานก็ถูกวัยรุ่นชายสามคนเข้ารุมทำร้าย ชื่อนายแมนนายตีและนายติ๊ดนะคะก็เป็นวัยรุ่นแถวนั้นนะคะแต่ผู้เสียหายเขาปฏิเสธนะเขาไม่ได้ขอซื้อบริการอะไรอย่างที่เธออ้างนะคะ ทีนี้ตัวผู้หญิงน่ะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านายแมนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนที่เพิ่งคบกัน
เอาช่วยแชร์กันนะครับ
แต่ว่าเหตุถูกทำร้ายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหึงหวงอย่างแน่นอน
ผมกำลังถูกทำร้ายร่างกายที่สองร้อยปีรังสิตฮะที่
ล่าสุดหนึ่งในผู้ก่อเหตุออกมายอมรับว่าเห็นเพื่อนกำลังทำร้ายร่างกายผู้เสียหายอยู่
สถานีรถไฟนะ นี่ครับมาแล้ว
ครับ
เลยร่วมวงด้วยเลย เข้าไปร่วมเตะร่วมต่อยด้วย ยอมรับว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่เกิดขึ้น สาเหตุก็มาจากเพื่อนขอเงินจากผู้บาดเจ็บแต่ไม่ได้ ก็เลยรุมทำร้ายเขาซะค่ะ
หยุดนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ